ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่อง เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของโลก จากต้นกำเนิดสู่วันพรุ่งนี้ที่สดใสและสมดุล คำถามที่ว่าชีวิตแรกเริ่มบนโลกนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำให้มนุษย์หลงไหลมานานนับพันปี แม้ว่าเราจะไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แต่ทฤษฎีทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับต้นกำเนิดที่เป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา แนวคิดหลักประการหนึ่งเรียกว่าการสร้างพลังงานทางด้านชีวภาพ นี่คือแนวคิดที่ว่ารูปแบบชีวิตดึกดำบรรพ์รูปแบบแรกพัฒนาขึ้นเองตามธรรมชาติ จากสารประกอบเคมีที่ไม่มีชีวิต สภาพบนโลกในยุคแรกเริ่มเหมาะอย่างยิ่งสำหรับกระบวนการนี้ที่จะเกิดขึ้น ดาวเคราะห์โลกดวงนี้มีน้ำมากมายและโมเลกุลอินทรีย์ธรรมดาธรรมดา มีแหล่งพลังงานเช่น ฟ้าผ่า รังสีอัลตราไวโอเลต และการระเบิดของภูเขาไฟ ทำให้เกิดประกายไฟที่จำเป็นในการเปลี่ยนโมเลกุลที่ไม่มีชีวิต ให้กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิต เป็นเวลาหลายพันล้านปีมาแล้วที่ชีวโมเลกุลขั้นพื้นฐานเหล่านี้มีความซับซ้อนมากขึ้น และในที่สุดก็ก่อตัวเป็นระบบที่จำลองตัวเองได้เช่น อาร์ เอ็น เอ และ ดี เอ็น เอ รูปแบบชีวิตในวัยเด็กเหล่านี้น่าจะเป็นแบบดั้งเดิมเมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตสมัยใหม่ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของสายโซ่แห่งชีวิตที่ไม่ขาดตอน ซึ่งคงอยู่บนโลกมานานกว่า สามจุดห้า พันล้านปี ความเป็นไปได้ที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือ แฟนสเปอร์เมีย หรือว่าทฤษฎีที่ว่าชีวิตบนโลกนั้นเกิดจากจุลินทรีย์หรือว่าสารตั้งต้นทางด้านเคมีของสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในอวกาศ และสามารถกำเนิดชีวิตได้เมื่อไปถึงสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สิ่งนี้เสนอว่าชีวิตเกิดขึ้นที่อื่นในจักรวาลก่อน จากนั้นจึงถูกส่งมายังโลกด้วยฝุ่นในอวกาศ อุกกาบาต หรือว่าดาวหาง จุลินทรีย์บางชนิดสามารถอยู่รอดได้ในสภาวะที่รุนแรงของการเดินทางในอวกาศ หากแพนสเปอร์เมียเกิดขึ้น ก็หมายความว่าโลกของเรานั้นถูกเพาะด้วยสิ่งมีชีวิตจากที่อื่น ในขณะที่ต้นกำเนิดของชีวิตยังคงปกคลุมไปด้วยความลึกลับ เรามีความก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งในการทำความเข้าใจปริศนาจักรวาลนี้ ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและการค้นพบใหม่ๆ นักวิทยาศาสตร์กำลังคลี่คลายเรื่องราวการเริ่มต้นของเราบนโลกที่น่าทึ่งใบนี้ที่เราเรียกว่าบ้านอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวที่เชื่อมโยงถึงกันของชีวิตบนโลก ชีวิตได้เกิดขึ้นบนโลกของเรา ในรูปแบบที่น่าทึ่งและซับซ้อนตลอดระยะเวลาหลายพันล้านปี เส้นเวลาของการวิวัฒนาการได้ถูกบันทึกเหตุการณ์สำคัญที่หล่อหลอมการเกิดขึ้นและ พัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนโลก เมื่อประมาณ สามจุดห้า พันล้านปีก่อน เซลล์โปรคาริโอตดึกดำบรรพ์กลุ่มแรก ได้ก่อตัวขึ้นใน มหาสมุทรโบราณในอีก สองพัน ล้านปีข้างหน้า มีเพียงสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเท่านั้นที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ จากนั้นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์กลุ่มแรกก็ได้เกิดขึ้น แล้วก็ตามมาด้วยการระเบิดของสิ่งมีชีวิตทางทะเลที่ซับซ้อน ในช่วงยุคของแคมเบรียน เมื่อประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อน ส่วนบนบกนั้น พืชก็ได้เริ่มปรับตัวแล้วก็แพร่กระจายเมื่อประมาณ ห้าร้อย ล้านปีก่อน และปูทางไปสู่สัตว์บก แมลงชนิดแรกได้บินเมื่อ สามร้อย ล้านปีก่อน ส่วนไดโนเสาร์นั้นได้ปกครองโลกนั้น มานานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปี จนกระทั่งไดโนเสาร์นั้นได้สูญพันธุ์ไปเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน พอหลังจากการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็มีความโดดเด่นมากขึ้น ตลอดยุคทางด้านธรณีวิทยาอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ ตั้งแต่ยุคพรีแคมเบรียนจนถึงยุคของซีโนโซอิก สิ่งมีชีวิตมีความหลากหลาย และออกเป็นหลายล้านสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สายใยแห่งชีวิตที่สลับซับซ้อนนั้น มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่มนุษย์นั้นได้ปรากฏตัวขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง ภายในช่วงเวลาโดยรวมของชีวิตบนโลก ปัจจุบันนี้มีสัตว์ประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านสายพันธุ์ ได้อาศัยอยู่ในโลกของเรา และพวกมันก็อาศัยอยู่ในระบบนิเวศที่หลากหลาย ตั้งแต่ป่าฝนอันเขียวชอุ่ม ไปจนถึงทะเลทรายที่แห้งแล้ง ตั้งแต่มหาสมุทรที่ลึกที่สุด ไปจนถึงภูเขาที่สูงที่สุด ความหลากหลายทางด้านชีวภาพอันงดงามนี้ เกี่ยวพันกันในระบบนิเวศที่ค้ำจุนโลกที่มีชีวิต แม้ว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆนั้นจะเข้ามาแล้วก็จากไป แต่ชีวิตก็ยังดำรงอยู่ ในสายโซ่ที่ไม่ขาดตอน เป็นเวลาหลายพันล้านปี เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตบนโลก เป็นเรื่องราวของความยืดหยุ่น ความสามารถในการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลง โดยแต่ละสายพันธุ์ต่างก็มีบทบาทสำคัญ ต้นกำเนิดและชะตากรรมร่วมกันของมนุษยชาติ ประมาณ สามแสนล้านปีที่แล้ว บรรพบุรุษของมนุษย์ของเรา ได้ถือกำเนิดในแอฟริกา ในชื่อที่ว่าโฮโมเซเปียน ในฐานะนักล่าสัตว์ มนุษย์ยุคแรกนั้นต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ เช่น ทรัพยากรที่ขาดแคลน สภาพอากาศที่เลวร้าย และผู้ล่าที่อันตราย แม้จะมีอุปสรรค แต่ว่ามนุษยชาตินั้นก็ยังคงยืนหยัดและก็แพร่กระจายไปทั่วทวีป โดยการพัฒนาเครื่องมือ ภาษา พัฒนาวัฒนธรรมและอารยธรรมไปพร้อมกัน ในทุกวันนี้ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและสังคมที่เชื่อมโยงถึงกัน เราเผชิญกับการทดลองครั้งใหม่ ที่จะกำหนดชะตากรรมของเรา การเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพภูมิอากาศ ความไม่เท่าเทียมกัน การเลือกปฏิบัติและความขัดแย้งคุกคาม ศักยภาพของเราในการเจริญรุ่งเรืองร่วมกันบนโลกใบนี้ แต่อย่างไรก็ตามมนุษยชาตินั้นยังมีความสามารถใหม่ๆในการแก้ปัญหาระดับโลกและยกระดับผู้คนทุกคน ต้นกำเนิดและอดีตอันลึกซึ้งของเรานั้นเป็นเครื่องเตือนใจว่า เราเป็นครอบครัวมนุษย์หนึ่งเดียวและเราเป็นลูกหลานของโลกแม้เรานั้นจะมีความหลากหลายแต่เราก็เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความหวังร่วมกันในเรื่องของความยุติธรรมศักดิ์ศรีและก็สันติภาพ บรรพบุรุษของเรานั้นสามารถที่จะเอาชนะความท้าทายของพวกเขาด้วยการทำงานร่วมกันและเราต้องทำเช่นเดียวกัน เราทุกคนนั้นมีความรับผิดชอบในการดูแลซึ่งกันและกันและบ้านที่เราใช้ร่วมกันของเรา หากว่ามนุษยชาตินั้นกระทำด้วยความเห็นอกเห็นใจและก็สติปัญญา เราก็สามารถที่จะสร้างโลกที่ยุติธรรมที่ผู้คนและก็สิ่งมีชีวิตทั้งหมดนั้นสามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองได้ ไม่ว่าหนทางข้างหน้านั้นมันจะไม่แน่นอนแต่เราจะต้องมีศรัทธาในจิตวิญญาณของมนุษยชาติและความสามารถในการเรียนรู้จากอดีต ในขณะเดียวกันก็ก้าวไปสู่อนาคตในเชิงบวก ต้นกำเนิดที่มีร่วมกันของเราทำให้เรานั้นมีเหตุผลที่จะเชื่อว่าโชคชะตาที่มีร่วมกันของเรานั้นสดใส การสร้างอนาคตที่ยุติธรรมและยั่งยืน เราพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญในการเดินทางของมนุษยชาติบนโลก ความท้าทายนั้นที่อยู่ตรงหน้าของเรานั้นมีมากมาย เช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คุกคามระบบนิเวศและชุมชนทั่วโลก ในขณะที่ความอยุติธรรมทางด้านของสังคมและเศรษฐกิจ ก็ทำให้หลายคนนั้นไม่สามารถที่จะ ตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของชีวิตได้ แต่อย่างไรก็ตามนี่อาจเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน การรวมตัวกันทำให้เรานั้นมีโอกาสที่จะไม่เคยมีมาก่อนในการสร้างอนาคตที่ยุติธรรม เสมอภาคและยั่งยืน ซึ่งเป็นอนาคตที่ทุกคนและโลกสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ในวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่เรียกร้องให้เรานั้นทบทวนความสัมพันธ์ของเรากับโลกธรรมชาติและความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มีการเปลี่ยนจากเชื้อเพลิงฟอสซิลไปเป็นพลังงานหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว สามารถที่จะลดผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปพร้อมๆกับการสร้างงานและอุตสาหกรรมใหม่ๆ แนวทางปฏิบัติเช่นเกษตรกรรมแบบปฏิรูป สามารถที่จะดึงคาร์บอน เยียวยาผืนดิน หรือว่าพื้นโลกและปรับปรุงความมั่นคงทางด้านอาหารได้ การรับรองสิทธิมนุษยชนสำหรับทุกคน โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ ไม่คำนึงถึงเพศหรือว่าชนชั้น จะช่วยให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาได้ การพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นหมายถึงการตอบสนองความต้องการในปัจจุบัน โดยไม่กระทบต่อความสามารถของคนรุ่นอนาคต ในการตอบสนองความต้องการของตนเอง สิ่งนี้จะต้องอาศัยการคิดแบบองค์รวมในระยะยาวและก็เข้าถึงสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมที่เชื่อมโยงถึงกัน เมื่อทำอย่างถูกต้องแล้ว ความยั่งยืนจะช่วยเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์ ช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและปกป้องระบบนิเวศที่เปราะบาง ถนนข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่เดิมพันไม่สามารถสูงขึ้นได้ด้วยความกล้าหาญ ความเห็นอกเห็นใจและความคิดสร้างสรรค์ เราสามารถร่วมกันข้ามพรมแดนและภูมิหลังเพื่อที่จะสร้างอนาคตที่ยุติธรรมและยั่งยืนที่เรารู้ว่ามันเป็นไปได้ นี่คือความท้าทายร่วมกันของมนุษยชาติและโอกาสร่วมกันของเรา ถึงเวลาดำเนินการแล้ว เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day